What's up guys? It's just me, Neko Captain Noob ก็พบกับ Neko CaptainNoob อีกแล้วนะครับ กับเกม Final Bullshit เฮ้ยไม่ใช่ Final Bullet นะครับ โทษทีนะ <laughs> ก็นะ จากการที่ทดลองเล่นเกมนี้มาพอสมควรเนี่ย ผมรู้สึกว่าเกมนี้ยังไม่ตอบโจทย์ผมได้เลยสักนิดนะ คือเป็นเกมที่ FPS Online ในประเทศไทยที่น่าผิดหวังที่สุดในปี 2014 เลยนะ ในปีที่แล้วก็ King of Gay นะ <laughs> King of Gun แหมเรียกซะเสียหมดนะ ก็ เนื่องจากว่ามีคนที่ เห็นด้วยกับผมนะที่บอกว่าเกมนี้มัน น่าผิดหวังเนี่ย ก็เลยตั้งชื่อเกมนี้ว่า Final Bullshit แทน Final Bullet นะ <laughs> คราวก่อนก็เห็น Oil Baker live stream เกมนี้อยู่นะ แต่สุดท้ายเล่นไปได้สักมัน 5 เกมมั้ง หรือประมาณชั่วโมงกว่าก็ เลิกลบทิ้งไปเรียบร้อยนะ บอกว่าห่วยจริงๆเลย ผมเองก็คาดไว้แล้วนะ เพราะ เกมนี้เอาตรงๆนะ ปรับ ultra เนี่ย แสงเงาเนี่ยมัน ไม่ค่อยสบายตาสักเท่าไหร่นะ แถมแดกสเปคแปลกๆ ขนาดอัดคลิปใน replay ยังกระตุกชิบหายเลยนะ ถ้าเล่นนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ หัวไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่เลย เผลอๆอาจจะสู้พวกปรับ low ทุกอย่างไม่ได้นะ แบบภาพเขาสบายตากว่าเยอะ ถึงแม้มันจะทำให้ภาพกากลงสุดๆก็ตาม คือไม่เน้นภาพสวยครับ แต่เน้นยิงหัวลั่นไว้ก่อนนะครับ สำหรับโหมดที่เล่นเนี่ยก็ Realistic Hardcore นะ แหมก็เรียกซะสวยหรูเลยนะว่า Realistic สมจริง ที่จริงก็ไม่ใช่เลยหรอกแค่เปลี่ยนสไตล์ gameplay ไปออกแนว Call of Duty นะ วิ่งเล็งแล้วก็ยิงนะ การ อย่างเช่นการวิ่งนี้ก็กด Shift ง่ายๆนะ แล้วก็คลิกขวา Aim down the sight ส่วนปาระเบิดเนี่ย ปกติใน Call of Duty เนี่ยปาระเบิดจะกด G นะ แต่เกมนี้แต่มากด Q ก็เงื่อแปลกๆนะ ส่วนใช้มีดเนี่ยกด E อย่างเงี้ยนะ ฟันโดนทีเดียวก็ตายแบบใน Call of Duty เปียบสรุปง่ายๆโหมด Realistic เนี่ย เรียกง่ายๆว่า COD mode แล้วกัน โหมด Call of Duty ชัดๆนะครับ ไม่ค่อยมีเอกลักษณ์อะไรมากเท่าไหร่ ส่วน การปรับห้องเป็น Hardcore เนี่ย เอาชิบหายครับ แม่ง lag warp มายิงเฉย <laughs> ประเดิมก็ตายตัวแรกเลยนะ สำหรับการปรับค่า hardcore เนี่ย ไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือใหม่สักเท่าไหร่นะ โหมด hardcore เนี่ย ไม่ต้องใช้ฝีมือเชี่ยอะไรเลยนะครับ เพียงแค่คุณ ยิงโดนแบบ ไม่ว่าปืนคุณจะกากแค่ไหนอะถ้าคุณยิงโดน แม้กระทั่งโดนขาเนี่ยก็ยิงนัดเดียวตายได้ไม่ยากนะ คือปืน sniper แทบจะไม่มีความหมายในโหมดนี้เลยนะ เอาปืนกลสัตว์มั่วๆยังไงก็ตายนะ คิวตายกันง่ายมาก แต่ที่ไม่แนะนำอีกอย่างหนึ่งสำหรับมือใหม่เนี่ย นอกจากมันจะยิงกันตายง่ายโคตรๆไม่พอนะครับ คือโหมดนี้เนี่ย โหมด hardcore เนี่ย สามารถยิงกันเองได้นะ ซึ่งแน่นอนครับว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าคุณเจอทีมดีคุณก็รอดไปนะเอาชิบหายปาระเบิด fail ไม่เป็นไรนะ <laughs> คือถ้าคุณเจอทีมดีก็ ไม่เป็นไร แต่บางทีคุณเจอทีมแย่แม่ง ยังไม่ทันจะวิ่งออกจากฐานเลยโดนยิงตายห่าแล้ว หรือไม่ก็แบบ เราวิ่งไปตัดหน้าแนวยิงเลยไม่ได้ตั้งใจบ้าง หรือแม้กระทั่ง เขาคิดว่าเราเป็นศัตรูนะ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายนี้ก็เวลามองไกลๆนะแยกยากนิดหนึ่งนะ โดนฝ่ายเดียวยิงกันตายบ่อย ยิ่งถ้าห้องที่เกรียนเด็กเกรียนเยอะๆนะ ไม่ค่อยโดนศัตรูฆ่าหรอก โดนทีมเดียวกันฆ่าซะมากกว่านะ หรือไม่ก็เวลาเราพยายามจะยิงกดอีกฝ่าย และทีมนั้นวิ่งมาตัดหน้ากระสุนพอดีก็ตายห่ากันนะ โอเคก็สาดไปมั่วๆนะ ตามกล่องไม้เนี่ย ยิง wallbang ไปมั่วๆเลยครับ บอกกับว่าที่บอกไปเมื่อกี้นะว่า hardcore แค่ยิงโดนมั่วๆสักนัดหนึ่งก็ตายได้นะ ยิงทะลุกล่องไม้ไปเลยนะ wallbang กันเลยทีเดียว คือบางคนเล่นด่านนี้โหมด hardcore เนี่ย สบายครับ ถ้าใช้ปืนที่กระสุนเยอะๆอย่าง P90 เนี่ย ยิงใส่กล่องไม้ไปมั่วๆเลยครับ ขอแค่ยิงโดนตัวนัดเดียวก็ตายได้นะ หรือโดนขาไงช่างอ่ะ คือไม่จำเป็นต้อง headshot เชี่ยอะไรเลยนะ ก็อย่างที่บอกแล้วนะว่าโหมดนี้มันไม่ต้องใช้ฝีมือเชี่ยเลย เนี่ย ยิงโดนก็จบนะ สรุปว่ามันเป็นโหมด BB gun หรือไงนะ ยิงโดนตายออกนะ โดน เอาชิบหายกระสุนหมดนะ แม่งไปให้เขาลุมอีกเจริญละ <laughs> ไม่เป็นไรนะ เกิดไม่ลุยต่อนะ มันอยู่ด้านขวานี่หว่า เนี่ย <laughs> แค่โดนยิงนัดเดียวก็ลงไปนอนแล้วนะ คือ จะบอกว่าโหมดนี้เนี่ย เอาชิป แหมกำลังยิงกดอีกฝ่ายสักหน่อยแม่งวิ่งมาตัดหน้าสองคนรวดเลย บางทีทีมแม่งไว้ใจยากกว่าศัตรูนะ เราไม่รู้ว่าเราจะโดนฝ่ายไหนยิงกันแน่นะ ระหว่างทีมเดียวกันกับศัตรูนะ <laughs> คือจะบอกว่าสำหรับปืนที่ควรจะไปเล่นในโหมด hardcore เนี่ยไม่ว่าจะ hardcore แบบไหนก็ช่างเนี่ย คือต้องเป็นปืนที่เน้น ยิงรัวไว้ก่อนนะ ยิงรัวไม่พอลูกเยอะนะ คือเราไม่ได้เน้นแบบว่าต้องมายิงนัดเดียวหัวลั่นแบบ เน้นความคมอะไรพวกนี้ไม่ใช่ ปืนที่ยิงรัวจะได้เปรียบกว่ารัวไม่พอต้องลูกเยอะนะแถมต้องนิ่งพอสมควรแทนที่ว่ายิงกาดย้ำๆไปแบบนี้ก็ยังไงมั่วโดนแน่นอนนะเนี่ยเห็นไหม wallbang กันเลยทีเดียวสองศพนะ เอ้าชิบหาย แม่งจะวิ่งไปหลังกล่องนั้นนะไหมโดนยิงทะลุตายหาไปอีกคนเลยนะ แถมการยิงเพื่อนเนี่ยมันทำให้สถิติเสียนะครับ คือทำให้คิวเรา-1อดหล่อเลยครับ บางทีเราอุตส่าห์ แบบเป็นที่หนึ่งของทีมแท้ๆแต่ว่าดันยิงทีมเดียวกันติดต่อกันมากเกินไปแม่ง คิวลดจนแบบที่สองเนี่ยแซงเราได้ไม่ยากเลยนะ มุมนี้นี่มันหลอยดีจริงๆนะ มีใครอีกไหม ยิงสาดไปมั่วๆเอาได้อีกคิวเนื้อ เอ้าชิบหาย โห HK416 โดนคริสซูเปอร์วียิงตายนะ แถมไม่ได้ตายแบบธรรมดานะโดนคริสซูเปอร์วียิงทะลุกล่องนัดเดียวตายเอ้า แม่งเมื่อกี้เผลอเกือบยิงเพื่อนเอ้าไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ลั่นเลยไม่ตั้งใจอีกแล้วนะ อยู่ข้างบนนั้นคิดว่าจะรอดเหรอครับสาดไปมั่วๆเลย ขอแค่ยิงโดนเป็นพอนะจบ GG ยิงกดไว้ก่อนนะ สำหรับปืนที่แนะนำกรณีเอามาเล่นโหมด Realistic โหมด Call of Duty เนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะเป็นพวกปืนที่มีพวกกล้องเล็งหรือพวก dot sight นะ เพราะศูนย์มัน สบายตากว่าพวกปืนที่ใช้ iron sight นะ ก็ไม่แปลกนะครับว่าทำไมผมถึงเอา HK416 มาเป็นเซตหลักนะ เพราะปืน HK416 เนี่ยมี dot EOTech มาให้นะครับ ดักมุมเดิมนะปาระเบิดไปมั่วๆสักหน่อยนะ อ้าวไม่ได้คิวช่างแม่งนะ รีพีคใหม่นะ แถวนี้มันจะมีใครอีกไหมนะ ไม่มีนะได้คิวหนึ่งฟรีๆนะ สาดมั่วๆแถวนี้แหละมันน่าจะได้สักคิวนะอ้าวไม่มีนะ งั้นถอยก่อนดีกว่า อยู่ที่เดิมไม่ได้เดี๋ยวโดนระเบิดยัดนะ <laughs> แม่ง เอาโดนระเบิดตายไปคนหนึ่งนะ เอาใครแม่งปาแฟตไซ มึนหัวเลยนะ <laughs> ตรงนี้มุมนี้ได้เปรียบสุดๆนะยิงทะลุกล่องไปมั่วๆเอา ได้อีกศพหนึ่งเนี่ย สังเกตนะยิงโดนแค่นัดเดียวตายจริงๆแอบตรงนั้นคิดว่าจะรอดเลยครับอ้าวโดนสวนมาตายเลยนะ มีการด่าคุยกันเลยทีเดียว แหมใครๆก็โมโหสิครับแบบว่ากำลังยิงอยู่ดีๆแทนที่จะโดนศัตรูฆ่ากลายเป็นโดนทีมเดียวกันฆ่านะ บางคนนี่ถึงกับเรจควิดกันเลยทีเดียวนะครับ สาดไปได้อีกหนึ่งคิวนะ เอาชิบหายระเบิดอ่ะ <coughs> ไม่รอดครับ โอเคเปลี่ยนไปลุยทางซ้ายนะ ยิงเช็คกล่องนี่แหละง่ายสุดนะ แล้วก็ยัดระเบิดไปอีกลูกนึง เอ้า ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหแม่ง โดนทีมเดียวกันยิงหัวลั่นเลยครับ จ่อๆด้วยเฮดไลน์เต็มๆครับโทษทีนะครับ บางทีผมอาจจะวิ่งตัดหน้าแนวยิงโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเนี่ย <laughs> ยัดระเบิดคู่ซะหน่อยนะคอมโบไป อ้าว ไม่มีใครโดนระเบิดนะงั้นก็ถอย กลับไปลุย เส้นทางปกติดีกว่านะ ยิงกดไว้ก่อนนะ ยังไงมันก็น่าจะมีใครโผล่มาตายสักหน่อยนะ ไม่มีนะ งั้นเปลี่ยนจุดไปทางซ้าย ยิงทะลุกล่องเช็คหน่อยเอา reload ยิงเช็คกล่องไป เอ้าไอ้บ้า เชี่ยเอ้ยแม่ง วิ่งมาตัดหน้าอีกแล้วนะเอา โดนทางขวายิงสวนมาเลยนะครับ ลองเปลี่ยนไปเล่น P90 ก็ได้นะ สำหรับ P90 ในเกมนี้รู้สึกแปลกๆนะ คือมันควรจะเป็นรุ่นแบบมี dot sight ตายตัวหรือไม่ก็แบบเป็นรุ่น TR มีศูนย์ติดบนหลังเอาไอ้บ้าเอ้ยเอาอีกแล้วแม่ง เนี่ยสังเกตนะครับว่า มันไม่มีรางด้านบนเลยนะ แถมศูนย์ iron sight มันเนี่ย ไม่ใช่เลยหรอกนะ แค่เอาเข็มมาแปะนะ ไม่มีศูนย์หน้า no front sight นะ เอาเข็มมาแปะตรงกลางแค่นั้นนะเอา ขอโทษทีนะ เราไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆกดไปเต็มแม็กเลยนะ <laughs> สรุปก็คือจงใจฆ่าเพื่อนนั่นแหละ <laughs> สาดทะลุกล่องไปเลยนะ ไม่โดนไม่เป็นไรนะ reload ใหม่ P90 เรามีตั้ง50นัด ทะลุกล่องไป ศพหนึ่งนะ มันแทบจะ no recoil จริงๆเอ้าไปทำอะไรตรงนั้นแม่งโดนลูกหลงไปเต็มๆครับ ไม่ตายแต่นะ และที่เงิบอย่างหนึ่งสังเกตนะครับว่า P90 ในเกมนี้เนี่ยคัดปอกทางด้านขวานะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย P90 ของจริงเนี่ย จะคัดปอกลงด้านล่างนะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลย โอเคก็สาดทะลุกล่องต่อนะ เอ้าชิปหาย เอ้า แม่งยิงโดนเพื่อนไปศพหนึ่งนะ ใหม่นะสาดมั่วๆต่อ ทะลุกล่องนะ เอ้าไอ้บ้า แม่ง โอ้ย รู้สึกว่าคิวจะลบกระจายเลยเนี่ย เหลืออีก5วินะ เอ้า สำหรับการ Friendly Fire หรือการยิงฝ่ายเดียวกันในโหมด Hardcore เนี่ย ถ้ายิงติดต่อกันมากจนเกินไปเนี่ย สังเกตนะว่าเราได้ใบแดงเมื่อกี้ ถ้าหากว่า เรายิงเพื่อนซ้ำอีกในขณะที่โดนใบแดงเนี่ย เราจะโดนเตะออกจากเกมเลยนะ เป็นการลงโทษที่ช่างโหดร้ายยิ่งนักนะครับ แต่ก็นะ Friendly Fire จนขึ้นใบแดงแต่ว่าทีมชนะมาได้ เพราะยังห่างอยู่เยอะก็ ไม่เป็นไร ก็ชิวๆกันไปนะ <laughs> โอ้สังเกตนะครับว่าผม จริงๆเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะคือผมใช้ปืนหลักฆ่าไป32แล้วก็ใช้ระเบิดฆ่าไป1เนี่ย แต่ว่าผมคิวพวกเดียวกันไป11คนนะ ก็เลยเหลือเพียงแค่22คิวเท่านั้น <laughs> มัน ยิงทีมเดียวกันนี่มันดวงซวยจริงๆครับ โคตรซวยสัสๆเลย อ๋อแต่ชนะมาได้ก็โอเคนะ สำหรับผม Neko CaptainNoob ก็คงต้องขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ GG เกรียนเกมครับ สวัสดีครับ